สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย ยังอยู่ในโหมดของลิซ่านะครับ แล้วก็มี 2 ข่าวสารมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมากับการ spoil ครับเรียกได้ว่าซิงเกิลใหม่ที่จะรวมตัวเอาเหล่าดาวดังของโลกเข้าร่วม featuring กันนะครับ วันก่อนนะครับ ทางด้านของศิลปินโอซูน่าครับมาบอกใบ้ว่าตอนนี้เพลงของเราเนี่ย 97% เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เหลืออีก 3% โดยใช้อักษรย่อครับ BKP บวก MTS บวก NSK แล้วก็บวกอิโมจิหมีนั่นเอง ซึ่งว่ากันว่าน่าจะหมายถึงเท็ดดี้ ก็เลยมีการเชื่อมโยงตรงนี้นะครับ ก็ได้ออกมาดังนี้บอกว่าเป็น Blackpink ใช่ไหมถ้าอักษรย่อขนาดนี้ ล่าสุดครับมีการโพสต์ใหม่อีกแล้วโอซูน่าเธอก็บอกว่าเมื่อวาน 97 ใช่ไหมวันนี้ 98 แล้วนะ มาวันละเปอร์เซ็นต์คราวนี้เป็น SOLM นะครับ ตัวย่อไม่เยอะเหมือนเดิม ก็ดูเหมือนจะชัดเจนแล้วอะตอนแรกทุกคนบอกว่าเฮ้ยหรือจะเป็นแบ็คพิงทั้งวงนะ ตอนนี้เหลืออักษรน้อยกว่าเดิม น่าจะเป็นลิซ่าคนเดียวนะ แล้วก็ลิซ่านี่กำลังจะเดินทางไปที่ปารีสด้วยน่าจะเข้าร่วม collab ในเพลงเพลงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่หลายคนก็รอนะ ทาง DJ Snake เองเขาก็มาบอกเหมือนกันฮะ SOLM นะฮะมันคืออะไร มันคือการรวมตัวของศิลปิน ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นS เนี่ย Snake นะก็คือ DJ Snake นะ O นี่ก็คือ Ozuna L ก็คือ Lisa แล้วก็ M ก็คือ Megan นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็เป็นศิลปินระดับโลกกันทั้งนั้น ถือว่ารวมตัวกันก็น่าจะสั่นสะเทือนได้ คือ DJ Snake นี่ spoil มายาวนานหลายเดือนแล้วนะ 98% ใช่ไหมก็เหลืออีก 2% นะ บอกว่าน่าจะรอลิซ่าไปถ่าย MV หรือเปล่า ปล่อยออกมาจะได้ปังๆทีเดียวไปเลยนะ ช่วงนี้ก็เป็นกระแสอยู่ครับสำหรับลิซ่า ก็มีข่าวสารอีกข่าวสารหนึ่งก็รายงานไป นั่นก็คือทางเวียดนามเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า 2 เพลงฮิตของลิซ่าเนี่ยยังมีคนดูเพิ่มอย่างต่อเนื่องในแพลตฟอร์มของ YouTube แล้วครองอันดับหนึ่งในเวียดนาม สูงสุดในเวียดนามในช่วงเวลา 23 วันที่ผ่านมา และไม่มีวี่แววว่าจะตกลงไปนะครับหมายว่าตอนนี้ลิซ่าจะอยู่อันดับ 3 ของเวียดนาม แล้วก็อันดับ 2 ของเวียดนามก็คือ Money แต่เพลงเหล่านี้ก็ยังอยู่เรื่อยๆ ด้วยยอดไลค์เกือบ 13 ล้านไลค์แม้ว่า Money จะไม่มี MV นะครับแต่เพลงของลิซ่าก็ยังมีคนดูจำนวนมาก ซึ่งเมื่อวันก่อนเรายังเห็น 30 ล้านอยู่เลย ตอนนี้ไต่ไป 70 ล้าน คืออย่างที่ผมบอกมาโดยตลอดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ ไม่หยุดหย่อนง่ายๆ เวียดนามก็ชื่นชมมาด้วยว่าลลิสาเนี่ยได้สร้างสถิติมากมายกระทั่งทำลายความสำเร็จมากมายที่รุ่นก่อนๆได้เคยทำเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะกับการยืนอยู่บนมาแรงของเวียดนามยาวนานนะไม่แพ้ไทยเลยนะครับ ไทยของเราเนี่ยเพลงของลิซ่าก็อยู่อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 นี่แหละประมาณนี้เวียดนามก็เหมือนกันฮะไม่หลุดอันดับ 3นั่นแหละก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันว่าเพื่อนบ้านเขาก็ชื่นชอบเหมือนกันกับเรานะฮะเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะโดยเฉพาะ Money ที่กำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เพลงใหม่ด้วยนะครับที่ร่วมมือกับศิลปินระดับโลกมากมายนะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินครับ วันนี้ไปกันแล้วสวัสดีครับ